อดันดะ
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับ
ไอ้ด้าดิปวดเพิ่นสิไปหากล้องได้น้ำใส่ละเพิ่น
โอ้ มื้อนี้น้องไผ่จะกินผักให้เบิ่งครับมื้อนี้
เอิ้นเอากันเอิ้นไผ พวกเอาอ้าย
กินข้าวแลงครับกินบ่แม่นข้าวแลงดอกปลาเผานะครับเมี่ยงปลาเผาปลาค่อใหญ่ครับ
หาแล้วกินมากกันแต่พายพาย
นึ่งเอา
เอิ้นกันมากินข้าว
มาลงมา
เอาตอนดิ
นี่ดิ
ช้อน ชออดอซอน
อืม
มาโชว์ช้อน
เอิ้นด่าจริงเถอะเด้อ
บ่มีดอกชอดอชอน
เอิ้นเอาพายยัง
โอ้ยผักสิไผจะกินผักให้เบิ่งครับ
เอิ้นเอากันก็เป็นว่า
ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับเพิ่นจั่งจะกิน กับผัก
เอาเนื้อปลาใส่
ดู เสียนี่กันอุ่นต้นดู
นี่เอาเส้นขนมจีนใส่พร้อม
ต้นยางอ้าว
ขนมจีบ
ขนมจีน เส้นข้าวปุ้น
อ้าวพ่อไปว่าขนมจีน
ไอ้ดามานี่เร็ว
ไม่ได้
เอาขนมเอาข้าวปุ้นใส่ขนมกินใส่
จะเพิ่ง
ไอ้ล่ะไอ้ดาดิ เร็วเร็วเร็ว
มันบ่เผ็ดได้แหละ
บ่เผ็ดน้ำจิ้มบ่เผ็ด
นี่
หวาน
เส้นข้าวปุ้นใส่ดิ
บัวใจ
เว้ยใส่ลองเบิ่ง
เนี่ย
ใส่ เอามันยัง
มาเบิ่งมันเต้นกันนี่นะ
เออกินลองเบิ่ง
มาเบิ่งโทรศัพท์เจ้าเด้
โอ้โหกินผักเยอะเหลือเกิน
เอ้ยนั่นน่ะดีแล้ว เอากิน กินได้เบิ่งก็ดูจะได้ชื่นใจหน่อย
บ่น จ้องคือ อ้าว
มุมไหมมุมครับมีไงไหม
วิ่งทำไมคะ
แล้วมึง
พูดไปเบิ้งไอ้ไทยกินอันไปสร้างให้เร็ว ไทยกินน้ำแน่
ฮัลโหล ฮัลโหล
พอแต่มันขมเนี่ย
อันใดขม
เอาแล้วกินได้หน่อยหนึ่งก็บ่
บ่ขมดอก
กินได้หลายมันจังบ่ขม
เอาผักกาดขาวห่อ
มุมเข้าไปเลย
เอาไอ้ไผ่กล้ากินแล้ว
เอา
ก็ได้
แล้วมุมเที่ยเดียวเห็นไหม
กินให้ไอ้ด้าเบิ้งแน่ไอ้ด้ามันก็สิไปอยากได้อมัน
ได้
โอ้โหกกัดกินเที่ยเดียวแหม
ไอเรือ มันเยอะเนาะ
เออ
นั่นแหละ เยี่ยมจังเลย
มันเอาผักกาดขาวแม่หอมจังว่าอย่าง
ไปที่เอาผักกาดขาว
อันนี้จัง
อันนี้เขาแต่งหน้าอยู่
น้ำมันกินปลาทุกคน
ผักกาดขาวมาก
เอ๊ นี่
กินมัน
นี่กินให้ดู
เป็นไงไผ่ อร่อยไหม
ปลาเผา
เป็นไง
แซ่บ
อืม
น้ำจิ้มโคตรแซ่บเลย นัว นัวค่ะ
นัวค่ะตัวใส่ไข่
อืม
น้ำจิ้มใส่ไข่มันก็นัว มันมันเด้มัน
เอาละไปให้บ้านเราจะกิน
นัวมันบ่
ลง
กินลงตัว
ส่วน บ่เล่นคือเด้ตีนยันหมู่ซื้อเลย
เอา จะได้หน่อย
นาเบิ่งนำพ่อใหญ่
นั่นแหละ ก็ใส่ปลาตัวแบบนี้
เอามายังอยู่
เฮ็ดให้มันเบิ่งให้แม่ล่ะ
มันไหน
บ่รู้เรื่องฟังกินน้ำหอม เราดีๆ
อ่ะ
เออ
แบบยัง
แบบโทรศัพท์นะ
ดูไอด้าสำบายมั้งครับ
นี่ครับซื้อมาวัน
ฮะ
ซื้อมาวันนี่
ทำอะไรอยู่ไม่รู้
อืม
เราดูโทรศัพท์
อันเพียงซื้อมาน่ะ
ไอด้า ไอด้า ฮัลโหล
ตรง
หรือแบบมันห่างแบบมัน บ่เก็บ
ไอด้า ทำไมสบายจังเลยอ่ะ
อันคือกันนะอันที่มันอันรายการตลกยามแลงนะ
กินครับยังไงครับ
อันนั่งอยู่โต๊ะ ทั้งตู้มันตูดแย่มามันก็หิวก็ ย้าไปกินทั้งโต๊ะตูดมาก็ย้ามากินแบบเล่นโทรศัพท์บ่เบิ่งนะ อันนี้ที่บ่ห่มไปกับป้าก้ายไปนอนบ่เบิ่งโอ้ย เต้นเต้นเอาเต้นให้เบิ่งแหน่
เอาเต้นเต้น
น้องตื่นตอนน้องก็อยากลงมากว่าละกับไอ้หากับเรือฝนพาน้องลงมาแต่น้องไม่ยอมลง เริ่มถึง
มันว่าสิอยากลงมามันเย็น
น้องเป็นอย่างบ่ยอมลง
ไม่น้องก็ยอมลงเลย
กินคำใหญ่
แล้วคนบอกว่าจะพาไปซื้อไอศครีมมากะมันกระโดดอยู่ข้างล่าง
บ่
มันก็เลยลงมาบ่
ไปซื้อไอศกรีมเด้อ30 บาท
ๆอืม
ไอศครีม ไอศครีม ว้าว
อ้าวอ้าวบัดนี้
โอ้
ดีกับแนวกินบัดที่เนี่ย
ย
คุณกิ้งไปทางคุณตัว
โอ้ยเราเจ็บเลย
เจ็บท้องยัง
นะ
เก็บทองบ่กินเขาเฮ้ย
แล้วกินข้าว
กินจะคำ
หลายอยู่ แต่เราไม่ได้นำเราไว้กินนะครับ โอ้ยเจ็บ
เจ็บเป็นจะได้ฉีดยาบ่
แล้วไม่ได้เจ็บแบบนั้นหรือเปล่า เจ็บ
เจ็บแบบใด
แบบยิบยิบเหรอ เจ็บโอ้ย
นี่ครับ ไอ้ด้าจัง บายบายยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน ข้าติดโทรศัพท์กูซื้อครับแต่เก่าเพิ่นยิ้มเก่งๆเด้อ
ใช่ตะวันเต็มดวง
ให้ดิ เอาผู้แรกครับเด้อติดตามมื้อนี้ได้กินเมี่ยงปลาเผาครับอยู่บ้านครับเมนูข้าวแลงกันแล้วครับ
ตะวันเต็มดวงมันจะเขาไฟ
คุณพ่อไปธุระอยู่ครับ มีแต่ไอ้ด้าเลยโอเคกูเพื่อนเลยเนี่ย พวด สิหมุนท่าใดบุ <laughs> ครับผมขอให้อยู่ดีมีแฮงครับ
ได้ยินเสียงไฟไหม้
เมนูเมี่ยงปลาเผา แซ่บๆครับผม
แต่ว่ากระทะได้เต็มดวง
สวัสดีครับ
ตายก่อนเลย